สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ มื้อนี้เจอปัญหาค่ะ หญ้าเนเปียร์แคระของเก๋ค่ะ นี่ค่ะ คลิปก่อนเนาะจ้ะ เก๋เคยมาถ่ายคลิปวิธีการตัดเนเปียร์แคระไปนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็แตกกองามค่ะ มื้อนี้ค่ะ พี่น้องมาเบิ่งค่ะ หญ้ากอเก่านี่ล่ะค่ะนี่ สภาพนะคะ เบิ่งนะคะนี่ เป็นดำๆ เป็นใบลวกค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่าสาเหตุที่หญ้าเนเปียร์แคระเป็นแบบนี้นะคะ บ่ได้เกิดจากการเค็มปุ๋ยหรือว่าแมลงกัดใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ เกิดจากการที่เก๋บ่หดน้ำนะคะ เก๋ให้น้ำบ่เพียงพอค่ะ ตั้งแต่มื้อตัดไปนะคะ แล้วแต่ฝนสิตกมาใส่นะคะ ที่นี่หญ้าแก่เหมือนต้นนี่สิบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เขาลำต้นแข็งแรงแล้วก็ฮากลึกนะคะ เขาก็ดูดขึ้นมานะคะ ลำต้นเขาใหญ่ สามารถเก็บน้ำได้หลายค่ะพี่น้อง แต่ตัวนี้เป็นหญ้าใหม่ ซึ่งยอดบ่ทันแข็งแรงนะคะ แล้วก็ลำต้นบ่ทันใหญ่ เก็บน้ำได้บ่ทันหลายค่ะ เพิ่นก็เลยมาดึงเอาน้ำจากใบไปเลี้ยงต้นค่ะ นี่คือข้อสันนิษฐานของเก๋นะคะ หลักวิชาการนี่เก๋ก็บ่ฮู้นะคะ คือตัวนี้เป็นข้อสันนิษฐานของเจ้าของนะคะ ประสบการณ์จากปลูกหญ้าหวานค่ะ เก๋เคยปลูกหญ้าหวานแล้วรอบหนึ่งนะคะ ช่วงที่พ่อป่วยที่เก๋ได้ลงคลิปไปนะคะ พ่อป่วยแล้วบ่ค่อยได้หดน้ำค่ะทุกท่าน เฮ็ดให้หญ้าหวานของเก๋เป็นใบลักษณะแบบนี้ค่ะ เก๋ก็เลยว่าหญ้ากอนี้น่าจะเกิดจากสาเหตุเดียวกันค่ะ คือขาดน้ำค่ะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ หญ้าอ่อนแตกใหม่ๆ บ่หดน้ำ จะเป็นลักษณะใบลวกนะคะทุกท่าน มื้อนี้เอามาฝากมาต้อนค่ะ ให้พี่น้องอย่าขาดน้ำ อย่าป๋าน้ำเด้อจ้า ปลูกหญ้านะคะ ปลูกง่าย แต่ว่าก็บ่แม่นว่าง่ายเสมอไปนะคะ ถ้าขาดน้ำมื้อไหนนะคะ ก็อาจเฮ็ดให้ตายได้ค่ะ ให้เสียผลผลิตค่ะทุกท่านคะ นี่ค่ะ เก๋บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะคะ บอกก่อนนะคะ บ่แม่นอาการใบลวกจากปุ๋ยโดยเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าเก๋ตั้งแต่มื้อตัดนะคะ เก๋บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยค่ะ เก๋ใส่แต่ฝั่งทางหน้าบ้านนะคะ กอนี่บ่ทันได้ใส่ค่ะพี่น้อง ปลูกแบบตามประสานะคะ ตามยถากรรมค่ะ ก็เลยเอาประสบการณ์การปลูกหญ้าหวานค่ะ มาใส่กับหญ้าเนเปียแคระค่ะ เพราะว่าเป็นหญ้าลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ก็เลยคิดว่าเพิ่นเป็นสาเหตุจากการขาดน้ำค่ะทุกท่าน ค่ะ มื้อนี้ก็เลยเอาประสบการณ์นะคะ ที่ผิดพลาดของเจ้าของมาบอกพี่น้องค่ะ ว่าอย่าขาดน้ำนะคะ ถ้าขาดน้ำแล้ว ใบจะลวก เฮ็ดให้หญ้าตาย แล้วก็เสียผลผลิตได้ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ ก็คงมีเล็กๆน้อยๆแค่นี้ละค่ะทุกท่าน มาฝากมาต้อนนะคะ ขาดปุ๋ยอยู่ได้ค่ะ แต่ขาดน้ำหญ้าตายค่ะพี่น้อง หญ้าบ่งามนะคะ โอเคนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ในวิธีการปลูกเนเปียแคระค่ะ ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคอยเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ